สวัสดีครับ ผมอาจารย์สามิตรจากสถาบัน ไอทีจีเนียส นะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาพูดถึงการเตรียมนะเครื่องมือนะฮะสำหรับการเข้าอบรมนะฮะตัวหลักสูตรการใช้งานโปรแกรม Git นะครับ แล้วก็การ deploy project แบบอัตโนมัตินะฮะในหลักสูตรนี้ก็ก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ ให้ความสนใจแล้วก็ลงทะเบียนเข้ามานะครับผมก็จริงๆหลักสูตรนี้ผมตั้งใจที่จะเปิดอบรมฟรีนะครับผมแต่ว่าก็ หลังจาก หนึ่งร้อย user ไปก็ขอเป็นค่าต่ออายุห้องอบรมนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ <laughs> นะครับ ก็จริงๆ ใจจริงจะตั้งใจจะเปิดฟรีทั้งหมดนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูการเตรียมเครื่องมือกันก่อนดีกว่านะครับสำหรับคนที่จะ เข้ามาเรียนในคลาสใน คืนวันพุธนี้นะฮะในคืนพุธนี้ก็ เดี๋ยวมาดูการเตรียมเครื่องมือเลยแล้วกันนะว่าต้องใช้อะไรยังไงบ้างนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวผมสรุปตัวเครื่องมือให้ก่อนนะครับ ว่าเราจะต้องใช้อะไรกันบ้างในคลาสนี้นะครับผม นะซึ่ง คอร์สนี้นะครับเป็นการใช้เครื่องมือที่ใช้ในการเก็บตัวประวัติการทำงานนะครับ หรือว่าตัว source control นะครับ ที่ชื่อว่า Git นะครับ เพราะฉะนั้นแน่นอนเราต้องลงพวกเครื่องมือพวก Git ไปนี้ไว้ก่อนนะครับ ผมจะพูดไปถึงการเกี่ยวข้องกับ Github นะฮะการ deploy ไปที่เว็บไซต์ที่ชื่อว่า Netlify ด้วยนะครับเดี๋ยวส่วนอื่นๆอาจจะพาสมัครในคลาสเรียนนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะเบื้องต้นสัก สามอย่างนี้ก่อนนะครับ ที่จะพาติดตั้งกันในวันนี้นะครับ ก็จะมีหนึ่งก็คือจะมีตัวเครื่องมือที่ชื่อว่า Git นะครับ ทุกคนควรจะลงมาก่อนนะครับ จะได้ไม่เสียเวลาในคลาสนะครับสองก็คือเครื่องมือที่เราจะไว้ทดสอบในการเขียนโค้ดเล็กๆน้อยๆเพื่อที่จะทดสอบอัพขึ้น Git อะไรเงี้ยนะครับ ขึ้น Github อะเนาะเพราะฉะนั้นก็พาใช้เครื่องมือที่ชื่อว่า Visual Studio Code นะครับ ก็จริงก็ไม่ซีเรียสนะครับ ไม่มี Visual Studio Code ก็ได้ ใช้เครื่องมืออื่นก็ได้นะครับ บางคนอาจจะถนัด พวก อะไรนะฮะ Sublime Text นะครับ Edit Plus หรือว่าจะเป็น Notepad บวกบวก NetBeans นะฮะ หรือว่าเครื่องมือตัวอื่นๆนะครับ ตามสะดวกได้หมดนะครับผม เพราะว่าคอร์สนี้ไม่ใช่คอร์สการเขียนโปรแกรมนะครับ คอร์สพวกการใช้เครื่องมือนะ เพราะฉะนั้นตัวเขียนโปรแกรมหรือตัว Editor เนี่ยนะฮะ จะใช้อะไรก็ได้ ตัวที่สามก็คือเราควรจะมี Account หรือว่าสมัครสมาชิกเป็น Account บน Github ก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาดูขั้นตอนการสมัครนะครับ ในข้อที่สามด้วยนะครับ อันแรกก่อนเลยนะครับเพราะอันที่หนึ่งก็คือจะพาติดตั้งเจ้าเครื่องมือที่ชื่อว่า Git นะครับ ซึ่งเป็นตัวหลักที่เราจะ เรียนกันในคลาสนี้นะครับ เรามาดูกันว่าเราจะเริ่มตรงไหนนะครับ อันดับแรกก็คือให้ทุกคนนะครับเช็คก่อนแล้วกันก่อนที่จะเริ่มไปที่ดาวน์โหลดที่เว็บไซต์นี้นะครับให้ทุกคนเปิดตัว Command Prompt ขึ้นมานะครับ กด Start กด start นะครับ แล้วก็ search หา ซี เอ็ม ดี นะครับ นี่ Command Prompt ถ้าใครใช้เครื่อง Mac ก็ search ไปที่ตัว Terminal นะครับ ค้นหา Terminal แล้วก็เปิดขึ้นมานะครับ ทุกคนที่ใช้ Mac ก็น่าจะรู้จัก Terminal นะครับ ก็เป็นหน้าคอนโซลนะครับ ของ Windows ก็คือ Command Prompt นะฮะ ก่อนอ่าดูอีกทีนะครับ ซี เอ็ม ดี แล้วก็ Command Prompt นะครับ จากนั้นก็ลองพิมพ์คำว่า git เว้นวรรค version นะครับ พิมพ์แค่นี้ครับผม เป็นการเช็คก่อนว่าพิมพ์ git นะฮะ แล้วก็เคาะเว้นวรรคทีหนึ่งแล้วก็ version นะครับ เป็นการเช็คดูก่อนว่า เอ้ย เครื่องเรามีการลงเจ้าซอฟต์แวร์ที่ชื่อว่า Git ไว้หรือยังนะครับ ถ้าเกิดมันลงไว้แล้วทุกคนก็ข้ามไปเลยนะครับ ในข้อที่หนึ่งนี้ไม่ต้องทำ ถ้ามีแล้วนะไม่ต้องทำนะครับ จะเป็นเวอร์ชันเก่าก็ได้ครับผม อ่าลองผมลอง enter ให้ดูนะ ปึ๊บนะฮะ อันนี้คือมีแล้วครับทุกคนนะอย่างเครื่องผมมีแล้วนะฮะ ซึ่งแน่นอนว่าเครื่องเพื่อนๆ หรือเครื่องทุกท่านหลายคนอาจจะยังไม่มีนะ เครื่องหลายๆท่านอาจจะยังไม่มีนะครับ พอพิมพ์ git version แล้วมันอาจจะไม่เจอใช่ไหมมันขึ้นว่า command not recognized หรืออะไรสักอย่างนะครับ หรือใน terminal บน Mac ก็อาจจะไม่พบนะครับ อ่า ถ้าไม่มีนะครับ หรืออ่าอ่ามีแล้วนะครับก็ตามนะครับ ก็อาจจะทำตามนี้ได้เลยครับ ถ้าเกิดแบบผมนะฮะ คือมีแล้วเป็นเวอร์ชันสองจุดสองเจ็ด ใครมีเวอร์ชันใหม่กว่านี้ เก่ากว่านี้ก็ใช้ได้เลยนะครับ ย้ำว่าใครมีเวอร์ชันเก่ากว่านี้ หรือใหม่กว่านี้ก็ใช้ได้นะครับผม เครื่องผมลงไว้สักพักใหญ่ๆแล้ว มันก็เป็นเวอร์ชันสองจุดสองเจ็ด ณ วันนี้เนี่ยอาจจะใหม่กว่านี้นะครับ เอาละคนที่ไม่มีนะครับ พิมพ์ git เว้นวรรคขีดเวอร์ชันแล้วไม่เจอนะครับผม มาติดตั้งกันครับผม ติดตั้งกัน วิธีการติดตั้งนะครับ ทุกคนก็เข้าไปที่เว็บไซต์นี้เลยนะครับ เว็บไซต์ที่ว่า git ขีด scm dot com นะฮะเว็บนี้เว็บนี้นะครับผมอ่าเดี๋ยวผมเข้าให้ดูเลยนะครับ เข้าไปดูเลย เปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมานะ เปิด Google Chrome ขึ้นมา เข้า Google นะครับ search ว่า Git ก็ได้นะครับ ง่ายๆเลย เนี่ยพิมพ์คำว่า git นะครับ Git นะครับ อ่าแล้วก็จิ้มไปนะครับผม ไม่มีอะไรก็ลิงก์แรกเลยนะครับ นี่คือเว็บของ Git เขานะ จิ้มโชว์เข้าไปนะครับ จิ้มเข้าไปปั๊มนะครับ จากนั้นนะครับนี่ฮะปุ่มดาวน์โหลดอยู่ตรงนี้ จะ Mac จะ Windows นะฮะ โหลดตรงนี้เลยนะ ไม่ว่า Mac หรือ Windows ฮะ โหลดจากจุดนี้ได้เลยนะครับ จุดนี้ได้เลย เดี๋ยวขออนุญาตปิดตัวไลน์ก่อนนะ จะได้ไม่รบกวน นะ <laughs> ครับ ดาวน์โหลดตรงนี้ฮะปั๊บนะฮะ จะใช้ Windows หรือใช้ Mac ก็ได้นะครับ ของ Mac ก็มาใกล้ขึ้นของ Mac อยู่แล้วนะครับผม โหลดลงมาฮะ ไฟล์ไม่ใหญ่นะครับ สี่สิบ กว่าเมกนะครับเนี่ยนะ โหลดมาของ Mac ก็จะเป็นไฟล์ ดี เอ็ม จี อะไรเงี้ยฮะ เอาละโหลดให้เสร็จนะฮะ โหลดตึ๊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 ดรอโหลดไปนะครับ เดี๋ยวผมรอให้มันโหลดเสร็จก่อนนะ อ่าโอเคครับผมเนี่ยโหลดเสร็จแล้วนะครับเปิดมาดูตัวโปรแกรมที่มันโหลดเสร็จซิกดขึ้นมาครับ อ่านี่ฮะหน้าตาตัวที่เราโหลดเสร็จนะครับ ผมโหลดไว้ในโฟลเดอร์ดาวน์โหลดนะครับ เห็นไหมฮะเนี่ยไฟล์ประมาณนี้ถ้าของ Mac ก็จะเป็น .dmg นะ ทุกคนก็แค่ดับเบิลคลิกขึ้นมาครับผม แล้วก็ติดตั้งนะครับผมดับเบิลคลิกขึ้นมาโชว์ตอบ yes นะฮะนี่ฮะแล้วกด next เลยนะครับผมกด next เลยเดี๋ยวผมจะให้ดูในสไลด์นะเพราะว่าเครื่องผมมีอยู่แล้วผมจะไม่ลงทับไปแล้วกันนะครับทุกคนดูในสไลด์ของผมไปเลยนะผมจะเปิดสไลด์นะครับผมแล้วก็ดูตามนี้ไปอาจจะไม่เหมือนหน้าจอนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะเวอร์ชันอาจจะเก่าหน่อยนะครับกด next ไปกด next ไปครับโดยปกติ Git เนี่ยมันจะติดตั้งอยู่ที่ Drive C นะถ้าเป็น Windows นะฮะแล้วก็ Program Files แล้วก็โฟลเดอร์ Git นะครับก็ใช้ค่าเริ่มต้นนี่เลยนะครับทุกคนนะครับเวลาติดตั้งเนี่ยเราใช้ค่าเริ่มต้นเลยนะครับอันนี้ก็เลือกตามค่าเริ่มต้นนะครับไม่ต้องไปเอาอะไรออกนะครับกด next ไปกด next ไปถ้าหน้าจอตรงไหนไม่ค่อยเหมือนนะครับก็ทุกคนก็ปล่อยไปตามนั้นได้เลยนะครับเราแค่กด next ไปอย่างเดียวครับผมกด next ไปตรงนี้ถ้าเลือกได้ก็คืออาจจะไม่เหมือนผมก็อาจจะเลือกตามที่มันติ๊กไว้เลยนะครับกด next ไป next ไปเดี๋ยวบางคนอาจจะขึ้นไม่เหมือนตรงนี้เป๊ะๆนะย้ำว่าบางเครื่องอาจจะขึ้นไม่เหมือนผมเป๊ะๆนะฮะเวอร์ชันที่มันใหม่กว่าใช่ไหมทุกคนก็กด next ไปนะครับผมกด next ไปอย่างเดียวไม่ต้องซีเรียสนะฮะไม่ต้องซีเรียสกด next ไปตัวเลือกนี้ก็อาจจะเลือกเป็นแบบเนี้ยเดี๋ยวตัวอย่างในหน้าที่เห็นตรงนี้นะครับนะหน้าที่เห็นถ้าไม่ค่อยเหมือนก็ไม่เป็นไรครับผม next ไปนะไม่ต้องตกใจไม่ต้องตกใจครับกด next ไปจนสุดท้ายนะครับมันจะขึ้นคำว่า install นะครับใช้ค่าเริ่มต้นทั้งหมดที่มันเลือกไว้เลยเลยนะครับทุกคนนะครับไม่ต้องไปกังวลนะว่าเอ้ยไม่เหมือนหน้านี้แล้วจะไม่ทำงานไม่ได้หรือเปล่าได้ครับผมย้ำว่าได้นะย้ำอีกครั้งว่าเลือกได้เลยตามค่าเริ่มต้นที่มัน check box ไว้เลยนะครับไว้ตามนั้นนะฮะกด install ครับผมปึ๊บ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 พอติดตั้งเสร็จนะครับผมตัดฉากมาอย่างรวดเร็วเลยนะคิดว่าทุกคนน่าจะติดตั้งเมื่อกี้เสร็จแล้วนะย้ำว่ามันอาจจะไม่เหมือนอาจอเมื่อกี้เป๊ะนะครับทุกคนไม่ต้องกังวลนะฮะกด next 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 มาเลยครับผมจนจบนะฮะแล้วก็ให้ปิดตัว command prompt ลงไปปิดเลยนะฮะปิดลงไปปิด command prompt ลงไปนะฮะสมมุติว่าทุกคนติดตั้งเสร็จแล้วนะผมจะไม่ติดตั้งทับแล้วเพราะผมมีอยู่แล้วไงนะครับเอาละนะครับทุกคนก็สามารถที่จะเปิด ซี เอ็ม ดี รอบหนึ่งนะย้ำว่าต้องปิด ซี เอ็ม ดี เมื่อกี้ลงไปก่อนนะปิด command prompt เมื่อกี้ไปก่อนใครใช้ Mac ก็ปิด Terminal ลงไปก่อนปิดให้สนิทนะฮะบน Mac ก็จะต้องคลิกขวาแล้วก็ quit ลงไปเลยนะคลิกขวาที่ taskbar นะของ Mac แล้วก็ quit Terminal เลยคลิกขวาแล้ว quit นะแล้วก็ทำการพิมพ์ใหม่นะครับเปิด ซี เอ็ม ดี ขึ้นมาใหม่เนี่ยผมพยายามทำย้ำให้ดูหลายรอบเพื่อให้ทุกคนปิด Terminal จริงๆนะฮะปิดตัว Command Prompt ลงไปจริงๆแล้วเปิดขึ้นมาใหม่ครับแล้วก็พิมพ์ว่า git เว้นวรรค version ครับผมจะต้องเจอครับทุกคนนะครับทุกท่านจะต้องเจอนะครับว่ามันมีเวอร์ชันของ Git ขึ้นมาถ้าใครไม่เจอนะครับทำตามขั้นตอนพวกนี้หมดแล้วนะครับมาทักทายมาในไลน์กลุ่มหรือว่าไลน์ของตัวบริษัทผมก็ได้นะครับว่าติดปัญหาหน้าจอแบบไหนครับว่ากันเดี๋ยวค่อยช่วยกันแก้ปัญหานะครับนี่คือจบนะฮะสำหรับตัว Git นะครับผมเสร็จแล้วนะลงแค่นี้ลงแค่นี้พอนะครับยังไม่ลงแค่นี้พอไม่ต้องไป config อะไรมากกว่านั้นเดี๋ยวจะสอนในคลาสว่าเฮ้ยมันเอาไปทำงานยังไงนะครับแล้วก็ สุดท้ายแล้วเนี่ยจะไปต่อยอดยังไงในโค้ดเรานะครับ ลงไว้ให้มันพิมพ์ว่า Git version เจอเป็นอันจบนะฮะสำหรับตัว Git เคลียร์ไหมฮะเคลียร์ไหมแค่นี้เนาะแค่นี้เนาะนะครับ โอเคนะครับ ตัวที่สองที่จะแนะนำให้ลงเสริมให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ไม่มีก็ได้นะครับย้ำว่าถ้าท่านไม่ลงก็ได้ถ้าถ้าท่านใช้โปรแกรมอื่นเขียนโค้ดอยู่ อย่างเช่น บางคนบอกว่าฉันใช้พวกอ่า Notepad บวกบวกอยู่นะครับ ผมใช้พวกอ่า IntelliJ อยู่นะครับ ผมใช้ NetBeans อยู่ ผมใช้ Eclipse อยู่ ผมใช้ Android Studio อยู่อ่าช่างไปครับ คุณใช้ตามนั้นเลย คุณไม่ต้องลงแบบผมก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดใครยังไม่เคยเขียนโปรแกรมอะไรสักกระตัวนะครับ อยากจะลองเล่นตามผมในคลาสนี้ แนะนำให้ลงโปรแกรมนี้ไว้ครับ มันฟรีแล้วก็ง่ายครับผม มันง่าย ชื่อว่า Visual Studio Code นะครับผม เป็นโปรแกรมฟรีที่ Microsoft ทำมาให้เราลงได้นะครับผม ก็ search ไปใน Google เลยนะครับ ถ้าใครมีแล้วก็ใช้ตัวที่ตัวเองมีไปเลยนะ ไม่ต้องมาลงตามผมอีกนะครับ ก็ search ใน Google ว่า วี เอส Code นะฮะ อันนี้ผมแนะนำคนใหม่ที่ยังไม่เคยมีนะครับ ยังไม่เคยมีนะครับ search ว่า วี เอส Code วี เอส Code นะฮะ จะเจอแบบนี้ฮะ นี่คือลิงก์สำหรับเข้าไปดาวน์โหลดนะทุกท่านนะครับ กดเลยครับ โชว์นะฮะ แล้วก็นี่ฮะ ปุ่มดาวน์โหลดอยู่ตรงนี้ อ่า นะฮะ ทุกคนก็ดาวน์โหลดมา ของ Mac ก็จะเป็นขึ้นของ Mac เองแหละ ใครเข้าด้วยเครื่อง Mac นะครับ ใครใช้ Windows ก็เป็น Windows ไปนะครับ เอาละไฟล์มานิดเดียวนะครับ Visual Studio Code เนี่ยประมาณ หกสิบ กว่าเมกเท่านั้นเองนะครับ เห็นไหมตัวนิดเดียวนะฮะ เสร็จแล้วคุณก็ดับเบิลคลิกขึ้นมาติดตั้งนะครับ นี่นะครับผมผมโหลดเสร็จแล้วหน้าตาจะเป็นประมาณนี้ กด next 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 อีกแล้วนะครับผม ง่ายดายมากนะครับ ดับเบิลคลิกขึ้นมา แล้วกดติดตั้งเลยนะครับ เนื่องจากว่าเครื่องผมมีอยู่แล้วนะ ผมก็จะไม่ลงซ้ำนะครับ ทุกท่านนะครับ ผมแค่จะโหลดให้ทุกท่านดูเฉยๆนะนะครับ ทุกคนก็แค่ดับเบิลคลิกแล้วก็ next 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 ไปจนจบนะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนติดตั้งเองได้แน่ๆนะฮะสำหรับ Visual Studio Code ไม่น่าเกินความสามารถนะ แค่ดับเบิลคลิกติดตั้งนะครับผม Visual Studio Code เนี่ยแนะนำให้เป็น Windows สิบ นะ Windows สิบ นะ Windows เจ็ด เนี่ย Windows เจ็ด ผมไม่แน่ใจว่ามันยังใช้ได้หรือเปล่า แต่ให้ดีน่าจะเป็น Windows แปด Windows สิบ นะฮะสำหรับฝั่ง Windows นะ บนเครื่อง Mac ก็น่าจะได้หมดนะครับผม เอาละหลังจากติดตั้งเสร็จแล้วทุกคนเปิดขึ้นมานะครับ ให้ทุกคนเปิดขึ้นมาก็คือทำการ search เนี่ยที่ Start เนี่ย search ว่า วี เอส Code นั่นไงโผล่มาแล้วฮะ นี่ไง ที่เราลงไว้เมื่อกี้ พิมพ์แบบนี้ฮะ วี เอส Code นี่หลังจากเราติดตั้งเสร็จนะ เราก็ search หานะครับ วี เอส Code จิ้มไปเลย โชว์เปิดขึ้นมา พอเปิดขึ้นมาครับ หน้าตาโปรแกรมจะอย่างนี้ครับทุกคนนะนี่คือหน้าตา วี เอส Code นะครับ ก็จะมีแท็บด้านซ้ายมืออยู่นะ ประมาณ สี่ห้า แท็บนะฮะอ่าประมาณ สี่ห้า สี่ห้า อันนะครับ ให้ทุกคนเลื่อนมาที่แท็บนี้ครับ แท็บที่ชื่อว่าส่วนเสริมหรือภาษาอังกฤษก็คืออ่า extension นะครับ ถ้าเมาส์ไปแตะดูจะขึ้นคำว่า extension ได้ไหมครับ extension นะส่วนเสริมครับ ทุกคนขยายมันนี้นิดนึง อ่าบางทีมันช่องนี้มันเล็กใช่ไหมเนี่ยผมเมาส์คลิกลากให้ดูนะเห็นไหมคุณขยายมานิดนึงมันจะได้เห็นไอคอนสวยๆนะฮะแบบนี้ เราจะลงส่วนเสริมนะครับสัก สองสาม ตัวพอนะฮะในคอร์สนี้ฮะเราไม่ลงอะไรกันมากมายนะเพราะเราเน้นการใช้งาน Git นะครับผมมีส่วนเสริมที่แนะนำให้ทุกคนลงมาก่อนนะ สักประมาณ หก ตัวนี้พอนะฮะลงไม่เยอะนะลงไม่เยอะลงแค่ หก ตัวนี้วิธีการลงส่วนเสริมง่ายมากเลยครับเปิด วี เอส Code มาแบบเมื่อกี้อ่าเปิดมาอย่างนี้ครับนี่คือโปรแกรม Visual Studio Code นะครับทุกคนก็มาที่แท็บเนี้ยแท็บเนี้ยแท็บเนี้ยอ่าแท็บ extension เนี่ยครับแท็บนี้แท็บนี้ แล้วก็ค้นหาตรงนี้แหละครับพิมพ์เข้าไปในช่องค้นหาเนี่ยพิมพ์ว่า Beautify เดี๋ยวการใช้งานส่วนเสริมผมค่อยเล่าในคอร์สนะ ผมติดตั้งไว้ก่อนว่ามันเอาทำงานยังไงนะครับ ก็เนี่ยคุณก็จิ้มลงไปฮะ Beautify แล้วก็ดูว่าเอ๊ะคนที่เอาขึ้นมาเนี่ย Publisher เนี่ยมันชื่อนี้ไหม Cookie คิว อาร์ ไหมชื่อเดียวกันไหมอ่าแบบเนี้ยชื่อเดียวกันไหมเนี่ยเนี่ยเห็นไหมชื่อเดียวกันไหมถ้าชื่อเดียวตรงกันนะครับ แบบนี้คุณก็กด install เลยครับเนี่ย install จะอยู่ที่ผมวงกลมเนี่ยพอดีผมติดตั้งแล้วไงมาเลยขึ้นคำว่า disable ฮะใครที่ยังไม่ติดตั้งจะขึ้นเป็นคำว่า install แบบเนี้ยใน install แบบเนี้ย install แบบนี้ฮะอ่ะคุณก็กดติดตั้ง install ไปตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยนะครับปุ่ม install นะครับคุณก็จิ้มจึ๊กไปแล้วก็ติดตั้งเสร็จไปหนึ่งตัวนะครับผมติดไปหนึ่งตัวแล้วก็ search ต่อฮะหาตัวที่สองอ่า color picker นะครับง่ายๆเลยนี่ฮะ color picker ก็เนี่ยครับปุ่ม install เขาก็จะอยู่ตรงนี้เหมือนเดิมครับ อันนี้ผมติดตั้งแล้วเหมือนกันนะครับ มันจะขึ้น disable นะ เอาละตัวต่อมาก็ไล่ติดตั้งไปสิครับ material นะฮะ icon theme เนี่ยมันมาอะไรไหมพิมพ์นิดเดียวฮะพิมพ์นิดเดียวก็มาแล้ว นี่ไงกดติดตั้งตรงนี้ กดติดตั้งแล้วก็จะมีให้เซตไอคอนก็ทำตามมันไปเลยนะ ตัวต่อมานะครับ อันนี้น่าจะใหม่นะ ทุกคนน่าจะยังไม่มีนะครับคนที่เรียนกับผมแล้วก็น่าจะต้องลงเพิ่มนะฮะชื่อว่า GitHub Pull นะฮะเนี่ยเราอาจจะใช้ Github ในการดึงจาก Visual Studio Code นะครับ extension ตัวนี้นะเป็นทีมงาน Github เขาทำมาแจกจ่ายให้เราใช้ฟรีๆนะครับ search แบบนี้เลย GitHub Pull Request and Issue by GitHub นะฮะนี่ชื่อนี้ก็ install ไปครับผมนะครับนี่มีคนโหลดตั้ง สอง ล้านครั้งใช่ไหมน่าจะดีนะครับ เอาละตัวถัดมาคืออะไรนะ Git Graph G R A P S นะฮะตัวนี้แหละพังเข้าไปนะครับ แล้วกดติดตั้งนะครับนี่ฮะระหว่างที่มันติดตั้งอยู่นะครับ เรา search ตัวต่อไปได้เลย เราไม่ต้องไปรอมัน เราไม่ต้องไปรอมันก็ One Dark Pro ตัวสุดท้าย One Dark Pro นะฮะ One Dark Pro One Dark Pro นี่จะเป็น template นะเป็น template เนี่ยตัวเนี้ยที่มีคนโหลด สาม ล้านครั้งเนี่ยนะครับนี่แหละตัวเนี้ย One Dark Pro ตัวเนี้ยเอาละทุกคนนะฮะติดตั้งให้ครบไว้นะครับใน หก ตัวนี้นี่ผมลงไว้หมดแล้วนะของผมเนี่ยผมแค่สาธิตให้ทุกคนดูนะครับ จบนะฮะสำหรับ Visual Studio Code เคลียร์ไหมครับ ติดตั้งเสร็จแล้วทุกคนก็ปิดไปเลยนะครับผมแล้วเดี๋ยวค่อยเจอกันในคลาสนะครับ ตัวที่ สามครับผมมาตัวสุดท้ายแล้วนะครับผม คลิปนี้จะได้ไม่ยาวเกินไปนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับคือการสมัคร Account Github นะครับ เนื่องจากว่าในคอร์สเนี่ยเราจะมีการเขียนเออเรามีการใช้งานตัวโปรแกรม Git บนเครื่องเรา แล้วเราจะมีการเอา source code ไปฝากไว้บน Github นะครับเพื่อที่จะแจกจ่ายแชร์กัน หรือว่าทำการ deploy project ไปที่ hosting ต่างๆ แบบอัตโนมัตินะครับ เราจะใช้ตัวกลางที่ชื่อว่า Github นะฮะอ่าทุกคนเคยได้ยินชื่ออยู่แล้วใช่ไหมฮะ Github นะครับ เพราะนั้นทุกคนก็จะควรจะมี Account หรือไปสมัครเป็นสมาชิกกับ Github ก่อนนะ คนทั่วไปที่ไม่ได้เป็นสมาชิก Github เนี่ยจะไปโหลดโค้ดได้อย่างเดียว ไม่สามารถเอาโค้ดไปฝากได้ เราเรียนคอร์สเนี่ยเราจะเป็นคนเอาโค้ดขึ้นไปฝากไว้บนนี้นะ เราจะเป็นผู้สร้างบ้างนะครับ ไม่ได้เป็นผู้รับอย่างเดียว ปกติเราจะเป็นผู้รับอย่างเดียวคือไปดูดของชาวบ้านเข้ามาใช้อย่างเดียวถูกไหมไปดูดโค้ดคนอื่นมาใช้อย่างเดียวครับ ในคอร์สเนี่ยเราจะเป็นคนผู้สร้างคือเอาโค้ดเราเนี่ยไปวางไว้บน Github โอเคไหมนะครับ เพราะนั้นเราก็ดาวน์โหลดกันก่อนนะครับทุกคนนะครับ มาโหลดกันเลยนะครับ เออไม่ใช่โหลดสิติดตั้ง <laughs> สมัครสมาชิกกันเลยนะสมัครสมาชิกกันเลยนะครับ ผมก็เข้าไปที่เว็บไซต์ github dot com นะครับทุกคนเข้ามาเลยนะครับ github dot com ผมจะทำให้ดูผ่านหน้าจอ PowerPoint แล้วกันนะ เพราะผมสมัครมาให้ดูแล้วนะครับ ทุกคนก็ค่อยๆ pause วิดีโอแล้วก็ดูตามไปนะครับ สมัครไปที่เว็บนี้นะครับ github dot com github dot com และปุ่ม sign up อยู่ตรงนี้ครับทุกคนนี่ปุ่ม sign up เห็นไหมฮะ เห็นไหมชัดๆ อยู่มุมขวานะครับ กดไปเลย sign up ครับ ถ้าใครยังไม่มี account นะ ใครมีอยู่แล้วก็แค่ sign in แล้วก็ใช้งานได้เลยครับ ใครมีสมาชิก Github อยู่แล้วล็อกอินเข้าไปแล้วก็จบนะครับ ไม่ต้องทำอะไรต่อจากนี้ ถือว่าทุกอย่างสมบูรณ์และรอเรียนอย่างเดียวนะครับ รอเรียนอย่างเดียว ใครที่เป็นมือใหม่จ๋าเลยนะ ยังไม่เคยเป็นสมาชิกใน Github เลยเนี่ยให้ sign up ก่อนนะครับ ใครไม่มั่นใจว่ามีหรือเปล่าลอง sign in ดูก่อนก็ได้ เผื่อฉันเคยสมัคร Github ไปแล้วเมื่อเมื่อเมื่อนานๆมาแล้ว <laughs> นะครับ ลองดูก่อนก็ได้ ถ้าเกิดยังพอจำไม่เขาได้จำไม่ได้สมัครใหม่เลยนะครับกด sign up นะฮะแล้วก็การ sign up นะครับก็จะใส่แค่นี้ครับ ใส่ username ครับ คุณก็ต้องตั้งชื่อ username อะไรก็ได้ที่มันไม่ซ้ำกับคนอื่นนะครับ เหมือนกับคุณสมัครใช้อีเมลนี่แหละ คุณก็ใส่ username ตัวเองลงไปนะครับ แล้วก็ใช้อีเมลที่คุณใช้ประจำนะครับ อีเมลที่คุณสามารถเช็คอีเมลได้จริงๆนะ อีเมลนี้ต้องเป็นอีเมลจริงๆที่คุณสามารถเข้าไปเช็คได้ เพราะเดี๋ยวมันจะให้ยืนยันตัวตนผ่านอีเมลด้วยนะครับนะเพราะนั้นแนะนำให้ใส่อีเมลที่ใช้งานได้จริงนะครับ username ก็ตั้งไปนะครับ ถ้ามันถูกมันจะติ๊กขึ้นมา ติ๊กขึ้นมาคือมันผ่านนะครับ แล้วก็ตั้ง password password เนี่ยจะต้องเป็นตัวเล็กตัวใหญ่แล้วก็มีตัวเลขประกอบด้วยอะไรเงี้ยนะครับ เนี่ยลองใส่ดูอย่างต่ำต้อง แปด ตัวอักษรนะ password ต้อง แปด ตัวอักษรนะครับ มีตัวพิมพ์ใหญ่อย่างน้อย หนึ่ง ตัวนะครับ มีตัวเลขอย่างน้อย หนึ่ง ตัวอ่าตามนี้นะครับ ตัวพิมพ์ใหญ่ หนึ่ง ตัว ตัวเลขอย่างน้อย หนึ่ง ตัว แล้วก็ไม่ต่ำกว่า แปด ตัวอักษรนะรวมกันทั้งหมดนะครับ แล้วก็ verify account ด้านล่างตรงนี้โดยการกดรูปที่มันโชว์ขึ้นมานะครับ มันจะบอกว่าให้กดรูปที่เป็นนู่นนี่นั่น คุณก็กดตามคำแนะนำมานะครับ แล้วก็กด create account เลยครับผม เจอ create account พอ create account เสร็จนะครับ ทุกคนนะครับก็จะต้องไป ยืนยันอีเมลก่อนนะครับ ไปยืนยันอีเมลครับ มันจะพามาหน้าอีเมลก่อน หน้าอีเมลก่อนครับ หน้านี้ผมสลับนิดหนึ่งเดี๋ยวผมเลื่อนให้หน่อยนะครับ ผมทำขั้นตอนสลับไปนิดหนึ่งมาตรงนี้ก่อนนะครับทุกคน พอ create account เสร็จแล้วครับ มันก็จะส่งมาที่เมลครับ มันจะส่งเข้าเมลนะฮะ นี่มันจะเด้งมาที่หน้าอีเมลตรงนี้ ทุกคนก็ไปเช็คอีเมลเมื่อกี้ที่เราสมัครนะครับ มันจะมีปุ่มให้กด verify email address ตรงนี้ฮะ ทุกคนก็จิ้มไปที่ปุ่มนี้เลย verify email address ครับ จากนั้นมันก็จะเข้าสู่หน้านี้ อ่า เข้าสู่หน้านี้นะครับ ทุกคนก็เลือกได้เลยว่า อ่า เราเป็นใครนะครับ เราเป็น teacher เราเป็นอะไรเงี้ยฮะ ทุกคนจิ้มเลือกไปได้เลยครับ ประมาณนี้อ้าว เมื่อกี้ถูกแล้วนี่หว่า ผมสลับนะ โทษที เมื่อกี้ขั้นตอนก็ถูกแล้วนี่ มันต้องหน้าเมื่อกี้ก่อนแล้วก็ verify email ทีหลังนะครับ <laughs> เอาเดี๋ยวผมให้ดูทีนะ ผมพูดเร็วไปนิดนึงครับ อ่าเนี่ยพอตรงนี้ใช่ไหมครับ พอ create account ตรงนี้เสร็จ ปุ่มนี้เสร็จปั๊บ มันจะขึ้นให้เราเลือกว่าเราเป็น อ่า เราทำงานตำแหน่งอะไรนะครับ เป็น software engineer เป็นนักเรียน เป็น teacher เป็นอะไรเงี้ย ตรงนี้ทุกท่านเลือกอะไรก็ได้ครับ ตามที่ อ่า ตามที่เราต้องการเลยนะครับ อ่า เลือกไป ประสบการณ์การเขียนโปรแกรมมีไหมด้านล่างครับ ถ้าไม่มีก็ตอบว่าไม่มีนะครับ นะครับ ก็อะไรก็ได้ครับ เลือกไปเถอะนะครับ ไม่มีปัญหาอะไร แล้วก็กด set up อ่า complete setup นะครับ พอ complete setup ปุ๊บ มันก็จะบอกว่าไปยืนยันอีเมลหน่อยนะครับ ไปเช็คอีเมลหน่อย คุณก็ไปเช็คอีเมลที่หน้าที่ผมเล่าเมื่อกี้เนี่ย เนี่ยทุกคนก็ไปเช็คอีเมลซะ นะเช็คอีเมลแล้วกดปุ่ม verify email address พอ verify เสร็จนะครับ มันจะเข้าสู่หน้านี้ มันจะขึ้นบอกว่า your email นะฮะ was verify คือยืนยันอีเมลเรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วกดปุ่ม skip ตรงนี้ได้เลย skip เข้าไปครับ skip this for now นะครับ กดข้ามไปเลยนะครับ จากนั้นก็จะเข้าสู่หน้า account ของคุณครับ อ่า ตอนนี้คุณเป็นสมาชิกแล้วนะ ตอนนี้คุณพร้อมที่จะใช้งานตัว Github และสามารถอัพ source code กันไปได้แล้วนะครับ เพราะว่าสังเกตที่มุมขวานะครับทุกคนจะมีเป็นสัญลักษณ์ที่เป็นไอคอนโลโก้นะครับ แล้วก็มีเมนูที่ชื่อว่า your profile เมื่อทุกคนคลิกเข้าไปดูนะครับ ทุกคนลองคลิกตามมาดูนะครับ ที่เมนู your profile นะครับผม ที่เมนู your profile นะครับ มันก็จะให้เราสามารถเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ตรงนี้ได้ อ่า ลองหารูปโปรไฟล์สวยๆ หล่อๆ ตรงนี้มาเปลี่ยนดูนะครับ จิ้มไปที่รูปโปรไฟล์ตรงนี้ แล้วก็หารูปสวยๆ หล่อๆ ของเราใส่เข้าไปตรงนี้ครับ กด edit ตรงนี้ทีหนึ่งครับ แล้วก็หารูปมาใส่เลยนะครับ ผมเอารูปอ่าโลโก้ของ Office ผมใส่ไปแล้วกันแล้วผมก็กดปาร์คเข้าไปครับ นี่ผมก็จะได้รูปโลโก้มาตรงนี้ครับ จากนั้นก็บันทึกให้เรียบร้อยนะครับผม มันก็จะมีปุ่มอัปเดตของมันนะฮะ อยู่ตรงนี้ มันก็จะอัปเดตให้เองครับ ไม่ต้องบันทึกอ่ะเสร็จละ เราก็จะได้รูปโลโก้มาแบบนี้ครับ ถ้ารูปโลโก้โปรไฟล์ยังไม่ขึ้นมาทุกคนก็แค่ลอง logout ดูนะครับ ลอง logout ตรงนี้ดู อ่ากดไปที่เมนูนี้แล้วก็ logout นะครับ เมื่อกี้ logout หน้าตาเป็นยังไงมันเดี๋ยวเลื่อนให้ดูอีกทีนะครับ เนี่ย logout เงี้ย โอเคไหมลองทำดูนะครับ กดปั๊บแล้ว logout ไปครับ หลังจากที่เราอัปโหลดอัปเดตรูปโปรไฟล์แล้วถ้ามันยังไม่เปลี่ยนนะ เอ๊ะทำไมรูปโปรไฟล์ฉันยังไม่เปลี่ยนสักทีนะครับ เป็นเป็นอะไรหรือเปล่าตรงนี้ทำไมรูปไม่มาลอง logout แล้วก็เข้ามาดูใหม่นะครับ แล้วก็กด Ctrl เอฟ ห้า Ctrl เอฟ ห้า Ctrl เอฟ ห้า เพื่อ refresh หน้าจอสักทีนึงนะครับ เมื่อโปรไฟล์เราก็จะมานะครับ ก็เป็นอันจบพิธีการติดตั้งนะครับ ถ้าผมพูดเร็วไปนะครับ สามารถที่จะดูสไลด์ตัวนี้เพิ่มเติมได้นะครับผม เดี๋ยวผมอัพตัวสไลด์ตัวนี้ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ทุกคนจิ้มเข้าไปดาวน์โหลดตัว พี ดี เอฟ หรือตัว PowerPoint ตัวนี้ มาดูได้เลยนะครับทุกท่านนะครับผมก็คิดว่าน่าจะพอทำทันแหละนะครับ ใครติดปัญหาจริงๆไม่ทันเนี่ย ถามมาในไลน์ได้เลยนะ เดี๋ยวในคลาสผมพยายามจะสอนช้าๆกว่านี้นะครับ ผมจะไม่พูดเร็วขนาดนี้นะ แต่ว่าขั้นตอนการติดตั้งมันไม่มีอะไรยาก ผมก็จะพูดเร็วๆนิดนึงนะครับผม เดี๋ยวในคลาสผมพยายามที่จะพูด slow กว่านี้นะฮะ slow กว่านี้ทุกคนจะได้ตามทันนะครับผม แล้วเจอกันในคลาสนะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับผม